สวัสดีครับเพื่อนๆชาว X Mobile ทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วกับแอคนะครับ วันนี้แอคมีเจ้าตัวนี้มานี่นะครับ ก็คือ Xiaomi นะครับ Buds สาม Pro นั่นเองนะครับ Xiaomi Buds สาม Pro นะครับก็เป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไร Generation สาม นะฮะแต่เป็นตัว Pro นะฮะซึ่ง เจ้าตัว ที ดับเบิลยู เอส ตัวนี้นะครับ ก็เป็นที่ฮือฮากันในตัว Buds สามนะก็เป็นอะไรที่คุ้มค่าอีกตัวหนึ่งนะครับ ตอนนั้นนะครับก็ ที่แอคเห็นนะครับก็มีคน หลายๆคนเพื่อนๆนะฮะก็ให้ความสนใจเพราะว่าในเรื่องของราคาที่แบบโอ้โหอยู่ในขั้นพันนิดๆนะครับ แต่ว่าให้ในเรื่องของคุณภาพให้ในเรื่องของอะไรต่างๆนานาที่มันคุ้มค่ากับราคานะครับ ก็ต้องเอาแบบตรงๆนะครับไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหราคาประมาณนี้ต้องเราต้องให้มันแบบคาดหวังให้มันแบบโอ้โหไปถึงกับราคา สามพัน สี่พัน ห้าพัน นู่นมันก็ไม่ใช่นะฮะแต่ว่าด้วยราคาประมาณนี้แล้วมันได้ในเรื่องของเสียงในและในได้ในเรื่องของคุณภาพที่ที่มันลงตัวกับราคานี่ก็ถือว่าโอเคแล้วคุ้มค่ามากนะครับผมแล้วสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็คือเจ้าตัว Buds สาม Pro นะฮะสิ่งที่มันเพิ่มมาจากตัวเจ้าตัว สาม ก็คือมันมีในเรื่องของ Active Noise Cancellation นะครับก็คือการตัดเสียงนะครับแล้วก็มากับ Bluetooth ห้าจุดสอง ด้วยนะครับแล้วก็รองรับในเรื่องของ MIUI เขาเรียกว่าอะไรอ่า Mi MIUI อ่าอะไรอะที่เขาว่ากันนะฮะ MIUI Pop Up นะ <laughs> ก็สายตาไม่ค่อยดีตอนนี้นะครับ MIUI Pop Up นะครับก็คือถ้าใครใช้มือถือ Mi นะครับมันก็จะรองรับในเรื่องของ MIUI Pop Up ขึ้นมาในการ เชื่อมต่อได้รวดเร็ว แล้วก็จะมีรูปภาพดูหรูดูแพงอะว่างั้นเถอะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของมีในเรื่องของ wireless charger ด้วยตัวนี้นะฮะก็คุณก็สามารถที่จะเอาไป วางกับมือถือที่มันมีในเรื่องของ reverse charge หรือไปวางใน ที่แท่นชาร์จของ wireless charge ก็ได้นะครับ ก็สามารถที่จะ ทำให้คนใช้ ที ดับเบิลยู เอส เนี่ยฮะสะดวกสบายนะครับ แล้วโดยส่วนตัวนะฮะที่แอคใช้มานะครับ ก็ถือว่าตัวนี้ จะพูดว่าไงดีอะ ชอบนะครับ แล้วก็ให้มันเป็นอันดับหนึ่งนะครับสำหรับโดยส่วนตัวของแอคเองนะฮะให้มันเป็นอันดับหนึ่งในความคุ้มค่าในราคาประมาณนี้นะครับ ประมาณพันกว่าถึง สองพัน นะครับ ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าใน AliExpress แล้วก็ดูว่ามันก็มีอยู่ราคา พันเก้าร้อย สองพัน นิดๆนะครับบ้านเรานี่ ใน Shopee ก็ราคาโหดกันนะก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะก็ต้องไปแล้วแต่นะใครสะดวกตอนไหนนะฮะใครสะดวกการสั่งซื้อยังไงใครสบายใจสั่งซื้อยังไงก็เอาเอาเอาที่เราสบายใจก็แล้วกันนะครับก็อยากจะบอกให้เพื่อนๆดูเพราะว่าจะให้ไป fix ราคาว่ามันราคานี้มันก็มันมันก็พูดยากก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีเพราะว่าใน ซื้อจากนอกมันราคานี้เข้ามา ในไทยนี่มันราคาแบบโอ้โหโดดกันขนาดนี้เลยนะฮะก็ก็ไม่ค่อยอยากที่จะพูดถึงเรื่องราคาเท่าไหร่นะฮะแต่ให้เพื่อนๆไปหาข้อมูลกันเรื่องราคาเอาก็ได้นะฮะก็ดูจากเว็บนอกแล้วก็เว็บ Shopee Lazada บ้านเราก็ได้ครับแล้วเพื่อนๆเอาเปรียบเปรียบเทียบกันนะครับประมาณนั้นนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้นะครับในสิ่งที่ แอดฟังมาแล้วนะครับเพราะว่าแอดก็ไม่ใช่หูเทพอะไรก็อยากจะบอกกับเพื่อนตรงๆตรงนี้นะฮะแต่ว่า ถ้าฟังแล้วมันรู้สึกว่ามันถูกจริตกับแอดเองนะฮะมันถูกหูกับแอดเองนะแอดก็จะบอกว่ามันดีในตามสไตล์ของแอดเองก็ก็แล้วกันนะให้เพื่อนๆไปพิจารณากันนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ มันจะปีมันจะเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าอะไรอยู่กลางๆเลยในลักษณะของใครที่ชอบไม่ได้ชอบเบสหนักอะไรมากมายหรือไม่ได้ชอบเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ชอบเสียงแหลมเสียงอะไรที่มันแบบจี๊ดหูอะไรมากมายเนี่ยตัวนี้มันจะมาแบบ smooth smooth เลยนะครับอยู่ที่เขาเรียกว่าตรงกลางนะฮะเสียงมาครบๆเลยเสียงเบสเสียงแหลมเสียงอะไรเงี้ยมันเข้ามาให้เราฟังได้แยกแยะได้แบบชัดเจนมากๆนะครับแล้วมันไม่ทำให้เราแบบเขาเรียกว่าอะไรถ้าคนที่ชอบเบสหนัก อารมณ์เบสหนักมันก็จะมาเบสหนักแต่ถ้าใครไม่ชอบเบสหนักมันก็จะรู้สึกแบบอะไรเนี่ยมันตุบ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 มึนหูไปหมดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะแต่เจ้าตัวนี้มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับอ่ามันก็จะมาแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบมากลางๆเลยนะครับในเรื่องของเสียงต่างๆนะฮะทั้งเบสทั้งอะไรเนี่ยมาให้เราได้ฟังแบบอ่าสบายๆนะครับดนตรีที่เหมาะคิดว่ามันจะเป็นดนตรีใสๆนะครับดนตรีป๊อปนะฮะป๊อปร็อกหรืออะไรเงี้ยแจ๊สเนี่ยฟังดีเลยฮะฟังดูแล้วมันดีเลยมันโอเคเลยนะฮะแต่ถ้าเป็นล็อกนะฮะก็อยู่แค่ระดับหนึ่งนะฮะก็คืออาจจะไม่ถึงใจคนที่ชอบเบสนะครับหรือฮิปฮอปอะไรก็อาจจะไม่ได้ถึงใจคนที่ชอบอะไรแบบ ตึบๆอะไรประมาณนั้นนะฮะแต่ว่าถามว่าฟังได้ไหมก็ฟังได้นะฮะแล้วก็ฟังได้ดีด้วยนะฮะสำหรับสำหรับใครที่ชอบ ที ดับเบิลยู เอส ราคาประหยัดแล้วก็คุ้มค่านะครับมันมาครบๆเลยนะครับเนี่ยมาทั้งในเรื่องของอย่างที่แอดบอกนะ เอ เอ็น ซี ก็มานะครับ Noise Active Noise Cancellation ก็มาในเรื่องของ Wireless Charging ก็มานะครับแล้วก็รูปทรงก็ พกกระทัดรัดด้วยนะครับก็ถือว่าเล็กนะฮะเนี่ยนะครับเนี่ย ไม่ได้ใหญ่นะฮะแล้วก็ออกแบนๆด้วยซ้ำไปนะฮะในในด้านข้างนะฮะแล้วอันนี้มันก็เนี่ยครับ ถาดเก็บก็ง่ายแล้วก็แบบไม่ได้ว่าหลุดง่ายด้วยนะครับประมาณนี้นะฮะเนี่ยก็ให้เพื่อนๆดูนะก็ว่ามันมันสะดวกดีนะแล้วมันก็คุ้มกับราคามันนะถือว่าเป็นให้เป็นที่หนึ่งนะครับในในในราคานี้ด้วยซ้ำไปนะฮะมีเรื่องของฟังก์ชันครบๆเลยนะครับก็ ถ้าฟังต่อเนื่องนะฮะมันก็อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะฮะถ้ารวมเคสก็อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่สามสิบกว่าชั่วโมงนะฮะในคือคือการชาร์จไปด้วยในตัวด้วยก็ประมาณนั้นนะครับประมาณ สามสิบห้า สามสิบแปด ชั่วโมงประมาณนี้นะครับ มันแล้วก็เวลาเราชาร์จเนี่ยมันก็เป็นชาร์จไวด้วยนะอ่าทั้งประมาณทั้งอ่าสิบนาทีเนี่ย ชาร์จประมาณสิบนาทีเนี่ยก็ฟังได้ประมาณสามชั่วโมงแล้วเออมันก็ถือว่าโอเคเลยเป็นอะไรที่ที่คุ้มค่านะครับในในเรื่องของ ที ดับเบิลยู เอส ตัวนี้นะครับ Buds สาม Pro ตัวนี้นะครับแล้วก็เสียงไมค์นะชัดเจนนะครับไมค์สนทนาไมค์ในเรื่องของ อ่าเวลาการใช้ Siri สำหรับใครที่ใช้อะไรนะ iPhone ใช่ไหมฮะหรือถ้าใครใช้ในเรื่องของ Google Assistant เนี่ยมันก็ฟังได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรถ้าเราอยู่ภายนอกแล้วที่มีเสียงรบกวนเนี่ยฟังได้ดีเลยนะครับไม่มีเสียงรบกวนเข้าแล้วไมค์มันก็ตัดเสียงในตัวด้วยได้ดีเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว Xiaomi Buds สาม Pro นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แอคแนะนำให้เพื่อนๆลองไปเขาเรียกว่าอะไรลองไปลองดูนะฮะสำหรับใครที่อยากลองด้วยราคาประมาณเนี้ยนะครับก็ประมาณถ้าเพื่อนๆไปดูในที่อื่นเจอราคา พันหก พันห้า ก็มีนะฮะถ้าถ้ารอได้นะแต่ถ้าเกิดว่าซื้อใน Lazada หรือ Shopee บ้านเราก็อาจจะแบบแพงหน่อยนะก็เอาเอาที่เราสะดวกนะเอาที่เราเขาเรียกว่าอะไรเอาเอาที่เราสบายใจนะครับประมาณนั้นโอเคครับก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว Xiaomi Buds สาม Pro ตัวนี้นะครับ ที ดับเบิลยู เอส ที่คุ้มค่าตัวหนึ่งที่ได้คิดว่าใครที่อยากหา ที ดับเบิลยู เอส ที่คุ้มๆนะฮะแล้วก็เอามาฟังเพลงนะครับ ชิลๆนะฮะเล่นเกมนะฮะแล้วก็ราคาประหยัดนะฮะตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะครับ
ครับก็สำหรับเจ้าตัว Buds สาม Pro ตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้นะครับ อย่างตอนนี้แอคอยู่ อ่าใน อ่าเขาเรียกว่าอะไรในคาเฟ่สถานที่รอบข้าง เป็นธรรมชาตินะฮะก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะฮะตอนนี้เปิดในโหมด เอ เอ็น ซี อยู่นะครับ ถ้าเราอยากจะได้เสียงรอบข้างเข้ามาบ้าง เราก็เปิดแบบโหมด Trans Frequency นะครับ เนี่ยฮะก็จะมีเสียงแบบให้เราได้ยินมั่งเสียงลมเสียงนกเสียงอะไรนะฮะเสียงพูดคุยก็เข้ามาได้บ้างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ ตัวคุ้มค่าแล้วก็ประหยัดมากๆ แล้วก็ดีมากๆสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ
ครับโอเคครับเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ทุกท่านที่รับชมนะครับแล้วเช่นเคยนะครับ ก็อยากให้ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งได้ยิ่งดีนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้นะฮะจะได้มีสิ่งต่างๆ เหล่านี้มีข้อมูลแปลกๆใหม่ๆทั้งโทรศัพท์ทั้ง ที ดับเบิลยู เอส มาให้เพื่อนๆเป็นข้อมูลกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ